ฟังเพลงมาแล้วมันนะ
ทุกคนปลุก เริ่มปิดไฟแล้วพี่น้อง
ยังมีตัวน้อยๆอย่างจิกจักจิกจัก
แม่ก็นุ่งเสื้อแค่ก็ได้
ไห้ตัวน้อยๆฮะย่างนัว
นี่ยังลูกฮะ
ตัวน้อยๆให้ซ้ำนะ
โอ้ ย นอกลูก
ตัวน้อยๆที่ให้เอ้ย
นอกลูก จับดิ้งเลย
มาพี่
ไอ้เอ้ย เอ้ย
เย้ เขา ว่า
มันคือลังมงวะ
พอดีขาดไปเลย
คือ คือเลย
ขาดนะพอ
คือเลย
เขามาบอก
โอ้บ่ยานยังอีกแล้ว
เย้ นี่ ยูเกะ มาพี่
เนี่ยลูก ฮะ
เขามาพี่ มาแม่
บ่เคยย่านไผนะโอ้ ลุ่มลุกคุกคาน
ไม่ช่วย
พี่พ่อมันปล่อยนะพี่พ่อ พ่อ ไผกะสินอนเบิดปลาเลยเนาะ
ไอ้นั่นดู ไม่อยากอีก ดูมันสะโหเลยนะ
ไผกะสิเริ่มตุ่มโพมจิกหัวเบิดเลยเนาะ
เอาน้องเขามาพี่
สิมีไผได้อยู่น้ำเฮาอยู่บ่ซั่นน่ะเอาโป่งมันทอด
นั่งสมาธิก่อน
สมาธิ <laughs> งานนี้พ่อใหญ่จนได้นั่งสมาธิกี่เอ้ย
ช่วยกูเลยแล้ว
ความมึนน่ะ
กูนั่งสมาธิ
อย่าบ่รู้ว่าบ่เฮาคือบ่ใส่สงนี่ พ่อใหญ่มึงใส่นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว
ไม่ช่วยสิ
ใส่สงไปลูกมันจังดูดีไปคำเออยายซะ
ป๊อปกู
นี่
พ่อใหญ่ก็นั่งสมาธิหลานก็อยากไปสมาธินำจ้าพ่อ สิไปเป็นพระให้กราบบ่จักแลขึ้นเทิงหัวเลย
ไม่ไหวเลยพี่น้องเลย สิเขา9 โมงยังบ่ทันนอน
เหนียวมา
นี่มันต้องนั่งสมาธิก่อนมัน
เอามา เอามา
ให้น้องห้ามให้น้อง
เอามา
อี
เอา
อ่ะอีก็โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเปิดดังต่อนั่นแหละ
มันดำน้ำห้อง
น้ำแล้วเจ้าบ่ให้น้อง ลองน้องเหยียบปลั๊กไฟจะเด้อฮะเด้อ
เข้ามา เข้ามา
อย่าให้น้องโจกเด้อฮะ
เข้ามา
ตู้ว่างใกล้กันก็พัดลมเลี้ยงวัวไฟ
ตูดปลั๊กไฟไปนะลูกหล่ะ
ตู้มาพัดลมพี่
เออตูดผ้าพัดลมไปเยอะ กี่นี่ก็ดื้อดื้อโอ้
ท่านผู้บ่สมาธิก่อน ยังสิรบกวนอยู่เอาเด้อเอาเด้อ
จักไม่ยัง
สมาธิ
นั่งสมาธิก่อนพี่น้องบ่ไหวแล้ว
เปียกไม่ยัง
ยูกินักแห้งเลย
มอนเสียงเลยได้อพ่อ
ป้าก็ 2 ทุ่ม 3ทุ่มน่ะ ยังบ่อยู่บ่นอน
โอ้ย
เพราะมอนเสียงลูกแน่
หมูก็อยากบีบคือกัน
ยาน้องทีบเอ้ยมาเบิ่งร้านหน่อยเด้อพ่อใหญ่สมาธิแล้ว
มีแต่แม่บ๊อบบีบยังบ่เป็น โบ หมูให้บีบผัดเอาไป
อ้าวผมพูดเขามานอนน่ะ
อย่าบีบ
น่ะ
ไม่
สงสัยกูจะเอามึงลงไปปล่อยน้ำยายเงิงให้ตีขี้เกียจมึงกันเลยแหละ
แบ่งกัน ไม่ อีอันนี้กา
กูก็อดบ่ลดทนบ่ได้กูก็จะไปหายายเงิงผู้ตีขี้เกียจอยู่ตลาด
มันตีหลอยตีเกี่ยวตีว่า
แม่ ย่านะกดอยู่ดีๆนะ
เบิดตีขี้เกียจแล้วก็ขาหมดอ้อมเพื่อนอ้อมซ่านอยู่กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่ยายเงิงเลยพี่น้องเอ้ย
เอามา กดอยู่ดีๆแน่บ่เข้าใจบ่ หมูว่ากู
ว่าสิเป็นหยัง หมดแม่งก็บ่ได้ยั่งเรือได้ซ่านแล้วนะ
วิ ไม่
บ่บาปบ่เว้นดอกเราเป็นของเราจังซี่
หมูผ้าบีบกะดึงขึ้นหมูผ้าบีบกะดึงขึ้น
มอซอยอันนี้ก็ได้
แม่
โอ้พระกาสมาธิบ่ได้โทษตายแล้วผมไปกลัวมันเลย
โอ้ย
ยังเห็นนั่นน่ะนะ
โอ้ย
ไปพระ
แม่ โอ้
ไปพระ
ย
เสียว่าได้จะพี่น้องสิเปิดมุกเถอะเบิกโฟสมาธิจะคู่จะขู่ไฟมันเลย
แม่
นั่งสมาธิเลยพี่น้องไว้เลย
น้องโว้ยน้องโว้ยกู
นั่นนะ
โอ้ยให้น้องเล่นน้ำแน่ลูก
เออ
เอาน้องดึงขึ้น
บักฮัม บักฮัมเป็นอ้ายได้ลูก
อ่ะ พูด
ไปเลย
แล้วเอาไปเลย
เปิดให้น้องเลยลูกให้น้อง
มา
ไอ้น้องเล่นนาอี
ถือก่อน ให้น้องถือก่อนลูกละ
หัว
นี่ไปเอาของหลินมาก่อน เดี๋ยวไม่
ปืนน้องปืนน้องนะ
เปิดให้น้องเลยลูก
นี่
น้องรูปหน้าดึงแล้วนะ นั่นนะ
นั่นเด็กกังฟูกี้ กังฟูแลนมาจิกจักเลยเพื่อจากล่ม ปู้พี่น้องเอ้ยงานนี่ มีผู้ได้หลับเมาอยู่ปะเนาะ
นี่แต่ว่ามันบ่แล่นเนาะคันมันแล่นแฮงไล่บ่ทัน สิแล่นปี๊ดๆ
บ่ได้อยากอยู่น้ำเจ้าดอก โถ ป้ามัน
มาเลย
พอเฮาว่าใส่เสื้อกล้ามแน่ใส่ในเสื้อน่ะ นั่งเฮ็ดซะแม่ม่านอีหลีอีหลี สิไปเข้าหาเขาอีกเด้อค่ะ มันก็บ่ได้ธรรมดาเพราะมัน
พัดลมเปิดได้เลย
เออเปิดหั่นแหละยังมันสิพัดมันอยู่เดี๋ยวนี้ สายไฟพร้อม
แล้วมือโจ๊กเขาอะนะ
สายไฟก็พร้อมสอดอีกเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนกังฟูแพนด้าหัวหยึงอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> จอบอยู่
ลายอยู่บนที่
เอาสิบ่ ยายถีบกับสมาธิเลยเนาะ
นะ
สมาธิแบบบ่คืนเลยเนาะ
เฮ้ยละ เฮ้ย
โอ้ยกี่เอ้ย บ่ได้นอนกันทั้งบ้านพี่น้อง เฮาบ่ได้ว่าเฮาสิลบไปอดนอนผู้เดียว เฮาบ่ได้นอนก็อย่าหวังคนอื่นสิได้นอน
บึ้ง
มันก็ลบคืน
เออหอยากูนี่นะ เอออะไรช่วย ลูกมันเลย
อีกิ มันมานำห่อยาแหละ
ไปเลยโอเคไปเลย
สุดๆเลยพี่น้อง ป้าจ้ะ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สมาธิเลยแล้ว ทุกคนพากันนั่งสมาธิ สมาธิของแท้ได้พี่น้อง บ่แม่นสมาธิปบหลาน เป็นได้แล้ว สำเร็จผลแล้วบ่สมาธินี่ สำเร็จผลแล้วก็มาต่อม่านต่อบัดนี้
พูด เลยไปเลย เปิดมาลูก นี่นะว่าเลยนะ ว่าเลยว่าเลย ว่าเลยว่าเลย อืม
แต่คิดว่ามันสิหยุดอยู่แค่เจ้าบ่พอ มันก็เดินต่ออีก เบิดคืนแท้ๆมื้อนี้นะ คันบ่ 12 โมงกลางคืนน่ะ อย่าไปคิดเด้อว่ามันสินอน ไปทางหน้าต่อกี้เอ้ย โอ้ย
โต 8 โมง 50
อันนี้สิ 9 โมง
คืนนี้ไปเยี่ยมเด้อ ต้องพักผ่อนนะ แต่ตอนนี้ก็แรกแล้วมันนอนเลย ไม่มีนะนี่
เฮาก็สิได้พักผ่อนคือกันแหละ เฮาก็นอนเดิกคือกันมื้อคืน
แม่ผู้ใดแน่นอนเนาะ อยู่กันได้ สนใจดอกนะ
เอาอีกแล้วท่านน่ะก็ตายแล้ว ไผก็ขอลาเบิดแหละ กี้เอ้ย มึงได้มื้อใดมึงสิลาซะบัดนี้ ทุกคนขอลาเบิดแหละ สมาธิแล้ว เพราะว่าเขาปฏิบัติธรรมต่ออีก โอ้ย
ทางยาว
กูก็แน่เว้นแต่ผู้เดียวก็คือพ่อใหญ่พามเท่านั้นแหละ มึงอยู่โลดนะ
แล้วมันยังเงื้อหัวแล้ว
เออ โอ้ อันนี้ก็สิได้ขอลาคือกันเด้อ อันนี้ก็ดี